มาครับพี่น้อง พอดีเมื่อคืนนี่น้ำท่วมหน้าร้านโชว์รูม อ้ายก็เลยไปจับอึ่งกับ รปภ. นะ ได้มาสามตัว
<laughs> ว่าได้หลายแต่ละอ้าย
<laughs> อึ่งเผาพร้อมนะ เออ จับกับ รปภ. ทั้งคืนเลยได้อยู่สามตัว
ครับ สามตัว ปาดโถ
ดีนะจับถืกอึ่ง จับขี้ ถืกขี้ข้างกันเลย
เออ เมาตายได้จับขี้ข้าง เจ้าได้บังสุกุลมื้อนี้เด้พ่อ
อู้ ได้สามตัวครับพี่น้อง ฝนแรกของปีมาแล้วนะ จังหวัดสระแก้วเด้อ นะ พี่น้องอยู่จังหวัดใดคอมเมนต์มา นี่ย่าง เห็นมั้ย ย่างมาหอมๆ นี่แหละ ทั้งคืนได้อยู่สามตัว
โอ้ย เจ้าเอาเวลาเจ้ามาตอบแชทลูกค้าดีกว่าอ้าย
เออ ลูกค้าด่ากูแล้ว
เออ
ด่าเต็มเฟซเต็มไลน์เนี่ย
เออ
อ้ายโทรหาบ่รับ อ้ายทักไปเฟซบ่ตอบ
เออ
อ้ายทักไลน์ไปก็เงียบมิดจัดเลย เออ พี่น้องนะ ฝนมันตกแฮง อ้ายจับอึ่งอยู่
อันนี้หัวแต่ตื่น
อ้ายจับอึ่งนะ มาพี่น้องกินข้าวเที่ยงกันนะ หยอกซื่อเด้อ นี่เซลล์เราเอามาฝากนะ ได้มาสามสี่ตัว เรามาฝากอ้ายนะ
ว่าเซลล์คือมาขี้ถี่เนี่ย
เออ บ่แม่นว่ากูไปจับเอง แต่กูไปจับเขาจะไม่ได้แดกแล้วก่อน
ว่าเซลล์คือมาขี้ถี่เนี่ย คือเอาไม่น้อยเนี่ย
เออ เราจับได้มาห้าตัว แบ่งไว้สามตัว
โอ้ย
เซลล์ด่า
แม่นบ่ โอ้ย ตาย นึกว่าเซลล์ขี้ถี่ โอ้ย นี่เซลล์ดี
ไข่บ่มีเลย เหลือแต่ขี้โพ มีแต่ตับ
เออ เออ
อึ่งมันช่วงรัฐบาลนี่มันบ่ค่อยมีอาหารปานใด
อ๋อ อึ่งแห้ง
หยอก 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 พี่น้อง โอเค แค่นี้แหละนะ กินข้าวเที่ยงกันเด้อ ไปแล้วผม สวีดัส สวัสดี